สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ในสวนอีกแล้วนะวันนี้เรามาดูกิ้งกือกระบอกกันค่ะ กิ้งกือกระบอกนี้จะมีประโยชน์นะคะ คือ มูลของกิ้งกืออย่างที่เห็นตรงนี้ในรูนี้จะมีมูลกิ้งกือนะคะ เอามาทำเป็นปุ๋ยนะคะ มีประโยชน์มากค่ะ แล้วก็ต้นไม้เจริญงอกงามนะคะ กิ้งกือก็คือเป็นสัตว์ที่ช่วยในการบำรุงผิวดินหน้าดินให้เรานะคะกำจัดซากพืชซากสัตว์ต่างๆ แล้วก็อย่างตรงนี้จะเห็นว่ามีตะไคร่น้ำที่ต้นเงาะนี่นะคะ แล้วกิ้งกือก็จะตายมาแล้วก็อาจะกินซากต่างๆ อย่างตัวใหญ่นี่นะคะ จะกินซากสาหร่ายเกาะอยู่ที่เขียวๆที่เราเห็นตรงนี้ค่ะ นี่คือกิ้งกือกระบอกนะคะ กิ้งกือกระบอกของภาคใต้เนี่ยจะมีเยอะนะคะ สุราษฎร์ธานีเราจะมีกิ้งกือเยอะมากเลยค่ะ แล้วนี่นะคะบางอันนี้ต้นไม้บางต้นนะคะ อยู่ในรูนี่บางบางต้นอยู่เป็นสิบตัวยี่สิบตัวหรือว่ามากกว่านั้นอีกค่ะ เนี่ยรูอย่างเงี้ยแล้วที่เห็นนี่ก็คือขี้กิ้งกือนะคะ เนี่ยขี้ดำๆเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ คล้ายๆขี้ค้างคาวอย่างเงี้ยค่ะเป็นปุ๋ยที่มีประโยชน์มากค่ะ แล้วก็เหมือนว่าเราได้ใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ไปเลยค่ะ เนี่ยฝนตกมาแล้วน้ำก็ไหลออกมาอย่างเงี้ยก็ใส่ปุ๋ยต้นไม้เป็นปุ๋ยธรรมชาติค่ะ กิ้งกือนี้จะมีประโยชน์มากนะคะ แต่หลายๆคนบอกว่ากิ้งกือนี่น่ากลัว เห็นแล้วกลัวเห็นแล้วไม่ชอบน่าเกลียดอะไรเงี้ย แต่เรามาดูกิ้งกือแบบในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งก็คือจะน่ารักมากค่ะ นี่ค่ะ ช่วยย่อยสลายนะคะ ซากพืชซากสัตว์ต่างๆ แล้วก็พวกกำจัดพวกตะไคร่น้ำให้เราด้วยค่ะ นี่จะออกหากินนะคะ ตัวเล็กๆ ตัวใหญ่ๆก็มีนะคะ ใหญ่กว่านี้ แต่ว่าวันนี้เราเจอตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะตัวนะคะ จะเห็นเป็นตัวเล็กๆค่ะ บางต้นนี่เราเดินมาเป็นเกลียวเลยนะคะ เจาะอยู่ ตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ เนี่ยกิ้งกือกระบอกเนี่ยจะกำจัดซากพืชสาหร่ายตะไคร้ให้เราด้วยค่ะ เหมือนพนักงานความสะอาดอะค่ะ สวัสดีค่ะ มารับชมกิ้งกือกระบอกกันนะคะ กือกระบอกอ่ากำลังกินซากสาหร่ายบนต้นไม้ค่ะ ซากเขาเรียกว่าอะไรนะ ตะไคร่น้ำอะค่ะ นี่ค่ะ ตะไคร่น้ำบนต้นเงาะกันค่ะ กิ้งกือก็เหมือนพนักงานดูแลความสะอาดนะคะ บ้านเรือนต้นไม้ต่างๆค่ะ นี่นะคะ เขาเรียกว่ากิ้งกือกระบอกเงินนะคะที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ มารับชมกิ้งกือกันนะคะ นี่คือกิ้งกือกระบอกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราจะมีกิ้งกือกระบอกเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ดูแลอ่าเรามาชมกันนะคะ ตามต้นไม้ใหญ่ๆ สวนเงาะเนี่ยจะมีกิ้งกือเยอะค่ะ นี่ค่ะกิ้งกือ แล้วพอถึงเวลากลางวันนะคะ มาดูนะคะ กิ้งกือมันในรูค่ะ ตรงนี้ค่ะ ที่เราเห็นในโพรงของต้นเงาะเนี่ยค่ะ นี่ในโพรงของต้นเงาะอย่างนี้เราจะเห็นว่า กิ้งกืออยู่นะคะ กลางวันนี้อยู่เต็มเลยนะคะ แล้วที่เห็นซากดำๆตรงนี้ก็คือ อ่า เป็นมูลกิ้งกือหรือว่าขี้ของกิ้งกือนั่นเองนะคะ เอาไปทำเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ค่ะ งดงามมากเลยค่ะ อันไหนก็จะเห็นมีกิ้งกืออยู่นะคะ แต่บางต้นไม้จะอยู่เยอะนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ แต่กลางวันอากาศร้อนก็อยู่หลบอยู่ในนี้ พอกลางคืนก็จะออกหากินค่ะ หลายท่านมองว่ากิ้งกือเป็นสัตว์ที่น่ากลัว น่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนก็กลัวๆเหมือนกันนะคะ แต่หลังๆมาเออเรามาถ่ายบ่อยๆเข้า เราก็เห็นว่าเออมันมีประโยชน์นะ เวลาเจออย่างเงี้ย เจอกิ้งกือนะคะ อย่า อย่าทำร้ายเขานะคะ เวลาเจอบางคนก็ชอบเหยียบชอบอะไรอย่างเงี้ย อ่า อยากจะบอกว่าอย่าทำร้ายเขาเลย เขามีประโยชน์ต่อธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ช่วยในการย่อยสลายได้ดีมาก นี่ค่ะจะเห็นว่าซากมูลของเขาอะ มูลกิ้งกือ มูลไส้เดือนนี่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเรามาดูนะคะ ตัวเล็กๆ ลูกๆไต่อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้กิ้งกือที่อื่นไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเรียกอะไรนะคะ แต่เราเห็นเขาเรียกกันว่ากิ้งกือกระบอก ก็คือมันจะตัวใหญ่กว่ากิ้งกือทั่วไปนะคะ อันนี้ยังใหญ่ไม่เต็มที่นะคะ ยังมีโตกว่านี้อีกนะคะ นี่ บางคนก็บอกว่ามันใช่กิ้งกือไฟไหมอะไรเงี้ย อาจจะแล้วแต่ละท้องถิ่นจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นกิ้งกือกระบอกของสุราษฎร์ธานีค่ะ จะพบได้เยอะนะคะที่นี่กิ้งกือกระบอกจะเยอะมากค่ะ นอกจากกิ้งกือตัวเล็กๆที่เราเห็นกันทั่วไปแล้วนะคะ ที่สุราษฎร์ธานีเป็นแหล่งรวมของกิ้งกือ อ่าหลายๆสายพันธุ์ค่ะ อย่างกิ้งกือสายรุ้งนะคะ สีสวยๆก็จะที่เขาบอกไปหาในป่าตามล่าหากิ้งกือสวยๆ อ่าที่สุราษฎร์ธานีเราเจอ เจอเยอะค่ะ อยู่ตามที่ตามตามสวนเงาะสวนผลไม้สวนมังคุดจะเจอสักกิ้งกือเยอะ หรือว่าตัวกิ้งกือตัวใหญ่ๆนะคะ กิ้งกือสายรุ้งก็มีเยอะนะคะ แต่ว่าจะออกมาในช่วงกลางวัน อ่าตามกล้วยค่ะ ถ้าต้นเงาะก็จะเป็นกระบอกสายพันธุ์นี้ค่ะ เป็นกิ้งกือกระบอกเงินค่ะ นี่ค่ะ มุมมองของธรรมชาติอีกมุมหนึ่งนะคะที่น่ารัก นี่ค่ะดูนะคะเขาจะกิน อ่ามีตาน่ารักน่ารักเลยนะ มีตาสีดำๆด้วยนะ น่ารัก พวกตะไคร่น้ำตามต้นไม้ต่างๆเนี่ยกลางคืนเขาจะออกมากิน ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกิ้งกือกระบอกเงินของเราด้วยนะคะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้า มีอะไรติชมก็ บอกได้ค่ะ ถ้ามีโอกาสเราก็จะมาไลฟ์ให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ก็คือตอนนี้ฝนเริ่มตกมานิดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวต้อง ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ